สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PINK ARKAZA ครับ ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่อง PINK ARKAZA สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ที่ตรงนี้เลยนะครับหรือว่านะครับเพื่อนๆจะสามารถสนับสนุนผมผ่านทางทิปมีก็ได้ หรือตรงก็ได้นะครับหรือไม่นะครับเพื่อนๆนะครับตอนที่ผมขึ้นไลฟ์สดอยู่นะครับจะมีรูปเงินดอลลาร์ขึ้นอยู่ที่ใต้แชทนะครับสามารถสมัครสมาชิกตรงนั้น หรือว่า donate ผ่านตรงนั้นก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับมีหลายช่องทางให้เพื่อนๆเลือกสรรนะครับไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่มาถึงผมทุกช่องทางเพื่อนฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆไม่ผิดตัวแน่นอนครับผม อย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจะติกเพื่อนๆไปด้วยนะครับเติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเป็น mirm mir4 หรือเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับร้านเติมเกมมาจะติกเท่านั้นนะครับเพื่อนนะตอนนี้นะครับ Seal Mobile เพื่อนนะครับมีโปรโมชั่นนะครับยิ่งเติมเยอะยิ่งลดเยอะนะเพื่อนนะไม่ว่าจะเติมเกมไหนก็แล้วแต่ให้คิดถึงร้านเติมเกมมาจะติกเป็นร้านแรกนะครับเพื่อนสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะเพื่อนๆนะไม่ว่าจะ add เฟซ add ไลน์เพื่อนติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับร้านเติมเกมมาจะติกเท่านั้นครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ว่าอยากจะปั๊มกาทองอยากจะได้เพชรชมพูนะครับเพื่อนๆแต่ว่านะครับเพื่อนๆต้องมีความขยันนิดนึงนะครับใช้เวลาเพื่อนๆประมาณนะครับสี่ชั่วโมงนะครับหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชำนาญพอนะครับใช้เวลาสักหน่อยนะครับแต่ถามว่าคุ้มไหมเพื่อนคุ้มนะครับเพราะว่าเพื่อนนะตอนนี้กาทองขายดีมากนะครับกาทองคืออะไรเพื่อนนะครับกาทองก็คือเออเจ้าไอเทมตัวนี้นะครับ นี่ครับผมไอเทมตัวนี้เมื่อตอนนี้นะครับคนซื้อเยอะมากนะครับถ้าเกิดว่าคุณปั๊มได้นะครับเอามาขายประมาณพันหนึ่งนะครับหรือว่าพันพันหนึ่งนะครับออกอย่างเร็วเลยนะครับแล้วเจ้ากาทองตัวนี้ทำอะไรได้นะครับเพื่อนๆเจ้ากาทองตัวนี้นะครับสามารถนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาเลือก skill ที่ว่าเอาไป craft skill ได้เลยนะครับคือเจ้าตัวนี้นะครับนะครับทุกอาชีพเลยนะครับเมื่อคุณกดมาคุณจะสามารถนะครับเลือกได้หนึ่งอันของแต่ละอาชีพเช่นคุณเล่นอาชีพอะไรนะครับคุณก็เลือกของอาชีพนั้นเพราะฉะนั้นนะครับกาทองเมื่อตอนนี้ราคาดีมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากจะมาปั๊มนะครับผมก็มาแนะนำวิธีการปั๊มกาทองเมื่อนะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับสำหรับ ไอ ดี เมื่อนะก่อนหน้านี้นะครับ ไอ ดี ใหม่ที่สมัครมามันจะได้ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับแล้วก็นะครับสัตว์เลี้ยงสิบตัวแฟชั่นสิบ สิบ สิบใบนะครับเออไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสิบตัวครับ <laughs> ขออภัยนะครับให้ที่สุ่มเออสุ่มสัตว์เลี้ยงสิบใบนะครับแล้วก็สุ่มแฟชั่นสิบใบแต่ตอนนี้นะครับมันหมดเขตไปแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะปั๊มตัวตอนนี้สร้าง ไอ ดี มาใหม่ก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่นะครับวิธีการปั๊มนะครับเราก็จะพูดถึงนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับเข้าตัวมานะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเพื่อนเล่นไปเรื่อยๆนะครับถึงเลเวลสิบสี่นะครับเมื่อถึงเลเวลสี่ทำอะไรให้เพื่อนๆนะครับมา craft เอ่อเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆผมแนะนำให้เล่นวิสานะครับมา craft อาวุธวิสาวิสานะครับเลเวลสิบสี่ตัวนี้นะครับเล่นไปเรื่อยๆพอถึงเลเวลสิบสี่นะครับหยุดเลยแล้วก็นะครับหาของมา craft ตัวนี้ให้ได้นะครับเมื่อคุณ craft ปั๊บเพื่อนๆนะครับ craft แล้วทำไงต่อผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาฟาร์มมอนตัวนี้นะครับมันจะมีเทคนิคนิดนึงการฟาร์มฟาร์มมอนพวกนี้นะครับ อย่างแรกนะครับเพื่อนๆฟาร์มมอนพวกนี้นะครับให้ได้สองดาวอ่าสองดาวนะครับให้ได้สองดาวทุกอันเลยจนมาถึงนะครับมอนตัวนี้นะครับแต่เพื่อนๆนะครับอย่าฟาร์มมอนสองตัวนี้นะครับห้ามฟาร์มเด็ดขาดเลยผมไปลองมาแล้วนะเพื่อนๆมันเสียเวลามากนะครับเพราะมอนตัวนี้เพื่อนแลบเลือด แปดพัน นะครับอ่ามอนตัวนี้นะครับเลือด สามพัน เพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำให้เพื่อนนะครับเก็บตัวนี้สองดาวสองดาวสองดาวมาเรื่อยๆครับมาถึงตัวนี้ครับถ้าเกิดว่านะครับคุณเก็บสองดาวแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับข้างบนเพื่อนๆมันจะยังไม่ได้ตัวนี้สามสิบอันนะครับที่เราต้องมาทำ quest ตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่านะครับเราจะมาเอาเหรียญ codex ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นพอถึงตรงนี้สองดาวเพื่อนๆครับถึงตรงนี้สองดาวใช่ไหมตรงนี้นะครับยังไม่ถึงเพื่อนๆก็กลับมาตรงนี้ใหม่ครับเริ่มตรงนี้ใหม่นะครับให้ได้สามดาวนะครับไล่มาใหม่เลยให้ได้สามดาวสามดาวสามดาวนะครับจนกว่านะครับคุณจะได้เหรียญสองอันนี้มาเมื่อคุณได้เหรียญสองอันนี้มานะครับคุณก็ให้หยุดนะครับให้หยุดเลยหยุดปั๊บเพื่อนๆนะครับมาที่ร้านตัวนี้นะครับ มาที่ร้านตัวนี้ครับมันจะเอามา craft ตรงนี้ได้ครับอ่าเพื่อนๆขาดตัวนี้อีกห้าอันใช่ไหมครับวิธีการทำตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับที่เพื่อนๆไปฟาร์ม monster พวกนี้นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเก็บ item จาก monster พวกนี้นะครับเอามาขายร้านให้หมดเลยเพราะว่าเพื่อนๆครับเมื่อคุณขาย item ตัวนั้นนะครับคุณจะมันจะได้ตัวนี้มาครับเห็นไหมครับผมขายไปแล้วสามร้อยชิ้นมันจะได้สามอันนะครับแต่เพื่อนๆนะครับไม่น่าจะเก็บไม่ถึงห้าร้อยชิ้นหรอกเพราะฉะนั้นนะครับให้แนะนำนะครับให้เพื่อนๆเก็บ item ทั้งหมดมาขายร้านทิ้งนะครับให้ได้สามร้อยชิ้นแล้วถ้าเอ้ยเราฟาร์มไปเพื่อนๆเออทำยังไงวะมันยังไม่ถึงสามร้อยชิ้นเพื่อนๆครับคุณนะครับก็มาลงดันนะครับเลเวลหนึ่งนี่ครับดันเลเวลหนึ่งเขาบังคับลงอยู่แล้วเมื่อคุณทำ quest ไปเรื่อยๆให้เอาของนะครับจากในดันเปิดกล่องจากในดันนะครับแล้วก็เอามาขายสมทบทุนให้ครบสามร้อยชิ้นครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ครบอีกเพื่อนๆก็ไปฟาร์มสักหน่อยให้มันครบสามร้อยชิ้นแต่ผมคิดว่านะครับก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะมาลงดันตรงนี้นะครับก่อนที่ว่าเออจะมาลงดันตรงนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆน่าจะฟาร์มตรงนี้เราก็ได้ของมาพอประมาณหนึ่งแล้วนะครับคอยดูช่องตัวละครด้วยนะครับอย่าให้มันเต็มร้อยชิ้นนะครับอย่าให้มันเกินร้อยชิ้นนะครับเพราะว่านะครับตัวเด็กมันเต็มได้แค่ร้อยชิ้นเพราะฉะนั้นนะสักแปดสิบ เก้าสิบก็ warp กลับมาบ้านเอามาขายร้านได้แล้วนะครับอ่าเราก็จะได้ตรงนี้มานะครับอีกห้าชิ้น ส่วนนะครับอีกหนึ่งชิ้นตัวนี้นะครับซื้อที่ไหนเพื่อนๆก็มาซื้อที่ร้านค้าทั่วไปได้เลยนะครับร้านยาตัวนี้นะ นี่ครับสามารถมาซื้อที่ร้านยาตัวนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆฟาร์มเสร็จแล้วนะครับได้เหรียญเออจาก codex มาแล้วนะครับแล้วก็ได้เออใยแมงมุมผมผมเรียกมันว่าใยแมงมุมนะครับเออเรียกว่าไอตัวนี้ว่าใยแมงมุมนะ นี่ครับเมื่อคุณได้ตัวนี้มาแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆอ่าหลังจากนั้นนะครับคุณก็ค่อยมาเก็บเลเวลนะครับตัวละครหลักทำ quest ไปเรื่อยๆทำนู่นไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลยี่สิบนะครับทำไมต้องเล่นถึงเลเวลยี่สิบครับเพื่อนๆเพราะถ้าคุณไม่ถึงเลเวลยี่สิบนะครับคุณจะเปิดคลังตัวนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับมันบังคับให้เราถึงเลเวลยี่สิบเมื่อคุณถึงเลเวลยี่สิบปั๊บคุณนะครับจะมี quest นะครับ quest ตัวนี้ครับ quest board ตัวนี้นะครับ ให้ทำอีกนะครับ คุณต้องมาทำ quest board ตัวนี้นะครับ อีกประมาณ สิบสาม ครั้ง เพื่อนะครับ จะมาแลกตัวนี้ครับ อีก สอง อัน เพราะว่านะครับคุณขายของจะได้แค่ สาม อันนะครับ มันจะทั้งหมด ห้า อัน คุณทำ สิบสาม quest นะครับ มันจะได้ ห้าสิบ กว่าอัน เพราะฉะนั้นนะครับ คุณต้องทำอีกประมาณสัก สิบสาม quest นะครับ แล้วก็มาแลกใยแมงมุมตัวนี้อีก สอง อันนะครับ แล้วนะครับ quest เฮ้ย แล้วมันเริ่มตัวใหม่มา มันมีให้แค่หก quest เองหก quest เอง แล้วเราจะเอาจากไหนวะ เมื่อนะใบ quest ไม่พอ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใบ quest ไม่พอ เพื่อนๆนะครับ เปิดเล่นตัวละครมาใหม่ สามารถดูโฆษณาตรงนี้ได้ทุกตัวละคร สิบ ครั้ง แล้วเพื่อนๆนะครับ ก็มาแลกใบ quest ตรงนี้ สิบ ครั้งครับ อ่า เท่านั้นเอง หลังจากที่เราทำเอ่อตีมอนแล้วได้ codex อะไรแล้ว ค่อยมาทำ quest ทีหลังสุดเลยนะครับ เพราะว่านะครับ เมื่อคุณทำนะครับ มันจะได้ใบ clover มาด้วยคุณเรานะครับ ก็เอาใบ clover มาแลกตรงนี้นะครับ ก่อนที่เพื่อนๆนะครับ จะลงขายของนะครับ มันสามารถเอาใบ quest ตรงนี้ไปขายได้ด้วยนะครับ ถ้าในกรณีว่าถ้ามันเหลือก็มาแลกตรงนี้ผมแลกไปแล้วนะครับ แล้วก็ขายไปแล้วด้วย เห็นไหมครับเพื่อนมาดูตลาดผมขายอะไรไปบ้าง อ่านี่นะครับผมขายออกก่อนหน้านี้นะครับจำได้ไหมครับที่ผมบอกนะครับว่านะครับมันให้เอ่อสัตว์เลี้ยงนะครับมาสิบใบแล้วก็แฟชั่นสิบใบแล้วก็เพชรฟ้า หนึ่งหมื่น นะครับอ่าเนี่ยครับผมเอามาย่อยนะครับ ตอนนี้ขายออกดีมากนะครับอ่าตอนนี้เอามาย่อยนะครับ เมื่อเอามาย่อยเพื่อนเอามาย่อยยังไงก็เอามาย่อยตัวนี้นะครับ ถ้าคุณได้ตัวที่ซ้ำมาก็เอามากดตรงนี้ครับห้าอันนะครับ คุณจะมีโอกาสนะครับ สุ่มได้พวกนี้เพื่อนถ้าได้พวกนี้ซวยนะครับ <laughs> ได้พวกนี้ซวยนะครับ ถ้าแตกดวงดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเออถ้าเกิดว่าไอ้ตรงนี้เพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ พูดถึงกรณีคนที่สร้างตัวละครไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่คนที่มาสร้างทีหลังไม่น่ามีหรอกครับ ถึงสิบเออสิบใบนะครับ มันได้ยาก แล้วพอเราเพื่อนๆเอามาลงขายนะครับ แล้วจะไปโอนให้ตัวหลักยังไง ผมแนะนำให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมทำไว้ให้แล้วนะครับ เวลาที่เราลงขายของนะครับ เราก็เอาตัวหลักเราลงขายของนะครับ แล้วก็มาเข้า ไอ ดี นี้ แล้วก็ดึงของจากตัวหลักเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆ วิธีนี้ง่ายมากนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเสียเวลาในการเล่นสักหน่อย แต่บางคนนะครับสามารถเล่นหลายๆจอพร้อมกันได้นะครับ คุณก็สามารถนะครับทำรายได้หารายได้จากตรงนี้ได้นะครับ ไม่ยากนะครับ แค่เสียเวลาเล่นหน่อยนะครับ สักสี่ชั่วโมงเมื่อนะ โดยประมาณนะครับ เออ สี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ขยันนะครับ ตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้แล้ว แต่ต้องรีบทำหน่อยนะครับ คนที่มาดูก่อนก็ได้เปรียบนะครับ เพราะอะไรเพื่อน เพราะการที่เราทำแบบนี้เยอะๆ นั่นหมายความว่าคนอื่นก็ทำเช่นกันนะครับ ของในตลาดเมื่อมันเยอะปั๊บ มันก็จะเริ่มขายออกยากนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ไม่เข้าใจก็สามารถแอดไปถามผมที่เฟซได้เลย หรือว่าในเพจก็ได้นะครับ ผมเอออยู่ตลอดเวลานะครับนะ ถ้าเกิดว่าผมหลับอยู่เดี๋ยวตื่นมาผมอาจจะตอบให้นะครับ ถ้าติดตรงไหนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ อยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากรู้ข้อมูลดีๆแบบนี้ก่อนใคร ผมแนะนำนะครับ ให้ไปดูผมไลฟ์สดได้นะครับ ผมขึ้นไลฟ์สดตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นนะมานะถึงหกโมงเช้าโดยประมาณนะครับ <laughs> ไลฟ์กันยาวๆเลยนะถ้ามีอะไรให้ผมทำนะครับอย่างเช่นนะครับวันนี้ก่อนที่ผมจะมาทำคลิปผมไลฟ์ไปแปดชั่วโมงนะครับผมจะอยู่คุยกับเพื่อนๆยาวๆนะครับเพราะว่าผมลง stream ผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรครับผมก็นั่งเล่นเกมต่ออยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับเออถ้าเกิดว่าใครขยันเพื่อนรับรองได้นะครับไม่อดตายครับรวยแน่นอนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปก่อนครับผม